ในช่วงต่อไปของเรานะคะกับช่วงสยามอัปเดต ช่วงนี้จะมีกิจกรรมและงานอีเวนต์ดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ช่วงสยามอัปเดต เริ่มข่าวแรกไปกันที่มูลนิธิเอดส์ เฮลท์ แคร์ ประเทศไทย ร่วมกับ Impulse Bangkok และโรงเรียนบดินทรเดชา สิงห์ สิงหเสนี จากกิจกรรมวันเอดส์โลกประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ภายใต้แนวคิด เซ็กต้อง Safe เซฟแบบไหนให้ปลอดภัยห่างไกลโรค เพื่อรณรงค์ให้เยาวชนตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกัน เอช ไอ วี และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ รวมไปถึงการป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร เสริมสร้างค่านิยมให้คนรุ่นใหม่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ เอช ไอ วี เอดส์ และเพศศึกษาอย่างถูกต้อง พร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยยุติเอดส์
วันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับที่จะทำให้เด็กนักเรียนของเรานะครับได้เข้าใจแล้วก็รับรู้ในสิ่งที่ถูกต้องนะครับได้มากขึ้นแล้วก็จะได้เอามาปรับปรุงในการดูแลตัวเองให้ถูกต้องอย่างเหมาะสมให้มากยิ่งขึ้นครับรวมไปถึงในรายวิชาที่มีการสอนนะครับอย่างเช่นสุขศึกษาเองเราก็มี การปรับประยุกต์นะครับให้ให้ทันกับเหตุการณ์ปัจจุบันให้มากยิ่งขึ้นนะครับน้องๆเวลาเผชิญกับปัญหาหรือว่าสิ่งต่างๆที่เกิดเข้ามาในชีวิตประจำวันก็สามารถจะรู้เท่าทันและก็สามารถป้องกันได้นะครับ
คือด้วยความที่ เอ เอช เอฟ เราอะครับ เราเป็นองค์กรไม่แสวงผลกำไรที่ทำงานด้าน เอช ไอ วี มาเกือบ สี่สิบ ปีแล้วนะครับ แล้วเราก็มีสำนักงานสาขาอยู่ใน สี่สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกนะครับ และเรามีเป้าหมายในการที่จะร่วมมือกันกับประชาคมโลกในการยุติเอดส์ให้ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ ดังนั้นการจัดงานในวันนี้จึงมีความสำคัญมาก เพราะว่าวันเอดส์โลกถือเป็นโอกาสที่ดีที่สุดวันหนึ่งนะครับ ที่เราจะสร้างความตระหนักให้กับสังคมยังรู้ว่าเอดส์ยังไม่ยุตินะครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้หันมาร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะสร้างทั้งความเข้าใจ แล้วก็ส่งเสริมทั้งการเข้าถึงการป้องกันให้สามารถยุติเอดส์ได้ในที่สุดครับ สถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยซึ่งมีผู้ติดเชื้อประมาณ เก้าพัน กว่ารายเนี่ยแล้วเรามองลงไปในรายรายละเอียดนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วง เพราะว่าในจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั้งหมดเนี่ยมี ประมาณ สี่สิบเจ็ด สี่สิบหก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เกือบครึ่งหนึ่งเป็นน้องๆเยาวชนในกลุ่มอายุ สิบห้าถึงยี่สิบ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี ซึ่งสะท้อนว่าน้องๆเยาวชนจำนวนมากนะครับ อาจจะยังขาดความตระหนักในเรื่อง เอช ไอ วี แล้วก็การมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัย ดังนั้นอันนี้ก็เลยเป็นหนึ่งในสาเหตุที่เรามาจัดงานกับน้องๆทุกคนในวันนี้ เพราะว่า เอ เอช เอฟ เราเชื่อว่าการสร้างความตระหนักเนี่ยควรจะสร้างตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นครับ
ได้เห็นบรรยากาศงานอีเวนต์และกิจกรรมที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าน่าไปเที่ยวน่าชมทุกๆงานเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้ฝ้ายก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการ Siam Society เวลาเดิมแบบนี้ทางช่อง แปด สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ